นี่ครับพี่น้อง จักเมตรครับพ่อน่ะนี่ ยาง 5 เมตรเด้อครับนี่ กระโปงบักใหญ่ นี่ ยาง 5 เมตร เบิ่งเพิ่นโจะออกครับ โอ้ย หล่นโปเด้อนี่ หล่นโปคือว่าบ่ถืก เต็มขี้ดิน โอ้ย แต่เสียดาย
อันโปหน่อย
เออ มันบ่เข้านี่ คลองเมียด มันคลองมันไหลมาพี้ คลองมันไหลมาพี้ แต่ว่าตอกเหลี่ยมอยู่พี้ มันย่างหนีก่อน เบิ่งครับ เต็มขี้ดินเลยพี่น้อง
บ่ได้เบิ่ง
ถิ่มเงินหลายบาทเลยครับนี่ นี่นะครับ ชีวิตชาวสวนยางนะครับเนาะ นี่ พ่อหน้าเรา
เฮ็ดไปซั่นแหละ
ช่วงเราปลูกหั่นผมหัวขวัญเพิ่นเด้ครับนี่ ผมหัวขวัญเพิ่นอยู่ จักปลูกเฮ็ดหยังผมว่าสมัยนั้นเนาะครับเนาะ แต่สมัยเขามาอยู่นำกัน
เนาะ
เขามาอยู่สวนนำกันตะกี้เนาะ หัวขวัญผู้ใดปลูกก็หัวขวัญเขา คู่มื้อนี่เขาหัวขวัญผมครับ เพราะว่าผมก็มีปลูกอยู่ แต่ว่าผมหักบ่ได้ปลูกอยู่ดงนำเพิ่น อยู่ดง อยู่ดินดงก็สิมันงามเด้ครับนี่ เพราะว่าดินตีนภูเขาเนาะ ดินตีนภูเขานี่ปลูก 6 ปีได้กรีดเลยเด้ครับ 5 ปี 6 ปีได้กรีดเด้
คันเพียรดีก็ได้
เออ บ่ได้ถึง 7-8 ปีเด้ นี่ สมัยนั้น ปีสี่เท่าใดเหรอ หมู่เฮามาเฮ็ดนี่ จะปลูกหลัง 46 ลงมาอีกเนาะ เออ หลังลงมาอีก หลัง 46 ลงมาอีก 45 46 หมู่เฮาหากระถางไฮ่ ใส่ข้าวไฮ่เนาะ 46 นี่ ใส่ข้าวไฮ่นี่ บริเวณสวนยางนี่ใส่ข้าวไฮ่
ใส่ข้าวไฮ่
เออ พากันตะกี้ สมัยตะกี้ก็พากันประเอิบแต่ใส่ข้าวไฮ่ ผู้ใดทางไฮ่ปลูกยางไว้เบิ่งติล่ะครับ ต้นยางเพิ่น เพิ่นก็เก็บมื้อนี้ได้ประมาณจักสอบพ่อน่ะ 10
กว่าอยู่
10 กว่า
ได้ละเก้า
ได้ละเก้า
10 11 12 13 ประมาณ 15 16
พู้นเกือบ 20 สอบเลยครับ เก็บแต่ละรอบ เกือบ 20 สอบนี่ รวมน้ำหนักแล้วทุกวิกนี่ได้หลายปานใด ประมาณ
600 ต้น 500 600 เนาะ
600 พู้นนะครับ 600 เท่าไหร่ล่ะราคาอยู่นี่
29 บ่ 28
28 50 ก็ โอ้ย ก็ดีกว่าอันนั้นอยู่ดอก ดีกว่าตะกี้อยู่ดอก ตะกี้นี่ข้อยกรีดใหม่ตะกี้ โอ้ย ไคกว่า มันปีนี้มีแต่ลงราคานี่ เห็นบ่ ร้านมันลงอีกแล้วราคา จากมื้อก่อนเขาติด 2 บาทมา มื้อนี้เหลืออยู่บาท 85 โอ้ย โอ้ย ตามท่อนแต่หำ มีแต่โบบิ๊กแบกเนาะเฮ้ย มีแต่โบ โอ้ย นี่ครับ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งร้านสายเพิ่น
ได้ 5 เมตร
นี่ มาอยู่สวนนี่ตั้งแต่ร้านผู้นี่มันหากะยังหน่อยๆ นะครับ นี่ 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 หมอเก็บยางนี่ ผมมาอยู่นำกัน <laughs> จนนี่เดี๋ยวนี้เขา
<laughs>
เออ ไม่ธรรมดาพุ่นครับ ไปละ เก่งหลาย เป็นรายได้ให้ครอบครัวนะครับ ชีวิตเกษตรกรปลูกมันปลูกยางเนาะครับ มาเห็นได้จั่งซี้ เห็นผลผลิตออกมาจั่งซี้ก็ภูมิใจนะครับ เบิ่งครับ เดี๋ยวใส่กระสอบ โอ้ 6 เมตรนี่สิกลมกว่านี้เนาะครับเนาะ ถ้า 6 เมตรเนาะ
นี่ 5 เมตร
โอ้ นี่ 5 เมตรเด้อครับ ยาง 5 เมตรเด้อครับ เบิ่งเอาครับพี่น้อง เงินทั้งนั้นนะครับ ถ้าราคาอยู่ประมาณ 27 28 นี่ โอ้ย ชาวสวนยางนี่อยู่ได้สบายครับ อยู่ได้สบาย นี่ ยังสามสี่แถว อู้ ต้นยาง ต้นสูงแฮงนะครับ บ่คือยางทางบ้าน ยางทางบ้านนี่ดินบ่ดีคืออยู่ดงนะ ต้นมันต่ำ นี่ โอ้ย พุ้นครับ กรีดจั่งใดก็ออก ว่า ครับ ขอบคุณที่รับชมด้วยครับเด้อนะครับ ทุกหม่องทุกบ่อนครับ สวัสดีครับ